ทาดา มาดู mission กันค่ะ เลอะกันหมดเลย เจอดีนี่ซักเข้มข้น คราบเด็กหนักๆเอาอยู่ คราบผู้ใหญ่ก็สบาย
ด้วยเทคโนโลยี Duo Active Enzyme ช่วยสลายคราบฝังลึก ช่วยลดกลิ่นอับชื้น ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น
กะทิพร้าวหอมกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันให้คุณขายดี
ขายกะทิพร้าวหอมและขายดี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 รวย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 
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดี
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่เรามัน
ถ้ามีพลังใจ ขีดจำกัดจะสูงแค่ไหนก็พังทลาย
ชีวิตเกินร้อย
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
แลคเตอร์ซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคเตอร์ซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มกล่องใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคเตอร์ซอย
ไม่อยากได้มือถือสนุกสนุกๆแบบนี้เหรอ เป่าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละ ต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip ห้า
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่